สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Yaisom ก็สิมาแบ่งสูตรปลาแดกปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ปลาสดๆ เอาไปคั่วหรือว่าเอาชำแหละขี้ออกแล้วก็ทำความสะอาดสองสามน้ำเนาะค่ะ เอาเกลือพี่น้อง มาหมักมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนี่แหละค่ะ อันนี้แบบง่ายๆ บ่ได้เอาเกล็ดออกค่ะพี่น้อง แล้วแต่นี่ค่ะ แล้วแต่มักของไผของมันเนาะ เฮ็ดไว้กินในครัวเรือนเฮานี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไผก็ส่วนหลายก็บ่ค่อยเฮ็ดกินกันหลาย มีแต่ซื้อส่วนหลายพี่น้อง หมักไว้คืนนึงแล้วก็มาเอาฮำพี่น้อง อันนี้รำจากโรงสี ผสมกับร่อนเนาะ ภาษาบ้านก็เคิ่งพี่น้อง แล้วก็คั่ว คั่วซะก่อนได้ ให้หอมๆ เขาสิมีกลิ่นหอมพี่น้อง แล้วก็มาคนใส่นี่แหละ คนใส่นี่แหละ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ เกล็ดก็บ่ได้เอาออกนะพี่น้องเอ้ย Yaisom ก็แล้วแต่มัก แล้วก็บ่ได้ตำ บ่ตำพี่น้อง เอาแบบโตแบบนี้เลย โตกระโดกกระเดแบบนี้แหละ บางทีเฮาอยากปิ้ง อยากหมก อยากทอดก็แล้วแต่มัก อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ ไผมักก็เฮ็ดตามได้ ฮำก็คั่วจั่งหอมค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เติมเกลืออีกเด้อค่ะ แล้วก็บ่ได้เติมน้ำ น้ำเกลือเก่าค่ะพี่น้อง อันนี้ที่หมักไว้คืนนึงผ่านมาแล้วนะ อันนี้ก็เป็นสูตรที่เคยเฮ็ดกินประจำค่ะ แบ่งปันกันเนาะ ไผมักก็เฮ็ด ไผบ่นั่นก็แล้วแต่ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ปัญหาสำคัญก็คือแมงวัน ถ้ารักษาแมงวันได้เนี่ย โอ้ย แซ่บ อันนี้บ่แม่นปลาแดกนัวได้อพี่น้อง เฮ็ดเค็มไว้ค่ะ ถ้าปลาแดกนัวก็คือบ่ใส่เกลือหลาย แบบนี้เนาะ ใส่ฮำน้อยๆ ไหพี่น้องล้างทำความสะอาดแล้วไหเก่านั่นแหละ แต่ก่อนใส่ถุงค่ะ ปลาแดกก็ได้ ปลาแดกปลาร้านะ อันนี้โล่งๆเลยค่ะ ด้านใน ปลาลงแล้วก็ผ้ายางหัดอีกพี่น้อง ผ้าคลุมปาก สวมด้วยถุงแล้วก็รัดไว้